ซื้อทำไมทำเองได้ ง่ายจริงๆหกเบกกิ้งโซดากับการขจัดสนิมโลหะตอนสอง กระทะก็สนิม มีดก็สนิม เรามาดูกันว่า เราจะขจัดสนิมออกไปได้ยังไง และข้อสำคัญ ต้องประหยัดปลอดภัยและทำได้ง่ายๆเขาบอกว่าให้ใช้เบกกิ้งโซดาเจ้าเก่าของเรานั่นเองกับน้ำส้มสายชูกันเจ้าประจำเอามาขยำรวมกันแล้วก็ขัดขัดขัด วางทิ้งไว้สักครู่แล้วนำมาขัดอีก มาดูผลสุดท้ายกัน มันเป็นความง่ายที่น่าพิสมัยจริงๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำนึกดีครับ